ไปต่อกันที่สอสนะคะจับมือกับกรมการท่องเที่ยวและหน่วยงานพันธมิตรหลายภาคส่วนค่ะพัฒนากำลังคนด้านการท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานสากลตอบโจทย์ความต้องการแรงงานของประเทศค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสค่ะได้ลงนามความร่วมมือกับกรมการท่องเที่ยวกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนเพื่อพัฒนาและยกระดับศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับความต้องการของแรงงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศและมีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล ทางด้านเรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสอสได้ตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการพัฒนากำลังคนด้านการท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพและเพื่อการบูรณาการการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยสอสจะร่วมส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวและประเมินสมรรถนะบุคลากรด้านการท่องเที่ยวตามข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ on ที พี พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรและผลิตบุคลากรสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว กำหนดแนวทางการเชื่อมโยงระหว่างผลลัพธ์การเรียนรู้ในหลักสูตรระดับการศึกษากับระดับสมรรถนะในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานอาชีพส่งเสริมการใช้งานและเชื่อมโยงข้อมูลภายใต้แพลตฟอร์มอัจฉริยะในการบริหารจัดการข้อมูลด้านกำลังคนและการพัฒนาสมรรถนะเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วยระบบแฟ้มสะสมงานอิเล็กทรอนิกส์ระบบธนาคารหน่วยกิตดิจิทัลและระบบอื่นๆตามที่ได้ตกลงร่วมกันจัดทำแผนพัฒนากำลังคนด้านการท่องเที่ยวและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนใช้ทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวร่วมกันค่ะ ทั้งนี้นะคะการลงนามในครั้งนี้มีระยะเวลา ห้า ปีค่ะ